สวัสดีครับทุกทุกคน วันนี้ผมจะมาแนะนำการสมัคร Youtube โดยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย แต่เราต้องมีอีเมลเพื่อเป็นการยืนยันตัวตน เหมือนกับที่เราสมัคร ไลน์ หรือว่า Facebook เราก็ต้องใส่อีเมล ใส่เบอร์โทรศัพท์ ถามว่าทำไมต้องใส่ ก็เพราะว่าระบบป้องกันไม่ให้มีมิจฉาชีพ ห้ามโพสต์รูปภาพลามกอนาจาร คอมเมนต์คำพูดไม่สุภาพ คำหยาบคาย หรือด่าทอกันในสังคมออนไลน์ จะถูกดำเนินคดีตามพรบคอมพิวเตอร์ ปรับ สองหมื่น บาท เมื่อตำรวจไซเบอร์ตรวจสอบเจอ อันนี้เป็นเรื่องของกฎหมาย แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำสมัคร Youtube ในกรณีที่เราไม่สมัคร เราก็ได้แค่ดูเท่านั้น ไม่สามารถจะสอบถามหรือเขียนข้อความอะไร ประโยชน์ของ Youtube มีหลายอย่าง เช่น เราทำคลิปลงใน ไลน์ มันจะมีอายุ หมดอายุเราก็ดูไม่ได้ ยกเว้นเราเก็บไว้ในเครื่องโทรศัพท์ โหลดคลิปหรือภาพไว้เยอะๆ ก็ทำให้โทรศัพท์ของเรานี่อืดช้าลง เพราะฉะนั้นเราเอาไปเก็บภาพอะไรต่างๆ หรือคลิปเนี่ยไว้ที่ใน Youtube มาเริ่มต้นกันเลยครับ อันดับแรก ไปที่ Google Chrome หรือ Chrome และเราพิมพ์คำว่า google chrome dot com ตรงช่องข้างบน กดแว่นขยายหรือลูกศรชี้มุมขวาล่าง พิมพ์อีกครั้งที่แว่นขยายว่าสร้างช่อง Youtube แล้วเราก็กดแว่นขยายมุมขวาข้างล่างหรือลูกศร จะเจออีกหน้า และมีข้อความว่าสร้างช่อง Youtube Youtube ความช่วยเหลือ Google Support ตรงนี้จะมีสี่เหลี่ยม ติ๊กตรงนี้ ไอ้ตรงที่ว่าสร้างช่อง Youtube Youtube ช่วยเหลือ Google Support แล้วก็จะเจอหน้าใหม่ ก็ให้เราเลื่อนขึ้นไป มันจะอยู่ข้างล่าง เจอคำว่าสร้างช่องด้วยธุรกิจหรือชื่ออื่น เราก็กดข้อที่สอง ตรงเนี้ย ไปที่รายการช่องของคุณ เราก็จะเจออีกหน้า ถ้าไม่มีข้อความขึ้น ให้เรากดจุดไข่กบสามจุด มุมขวาบนทางโทรศัพท์ แล้วเรามาเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป คลิกเข้าไปจะเจอรายละเอียด จิ้มเครื่องหมายบวกหน้าสร้างช่อง เราตั้งชื่อช่องของเราเช่น ของผมเนี่ยพิมพ์คำว่าสวัสดี YouTube หรือตั้งชื่ออย่างอื่นตรงนี้ไม่ค่อยสำคัญ วันหลังเราสามารถเป็นชื่ออื่นได้ หลังจากนั้นเราก็มาติ๊กสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นเครื่องหมายถูก กดตรงคำว่าสร้างสีน้ำเงิน เราก็จะมีช่อง YouTube ของตัวเราแล้ว แล้วเราก็ไปที่หน้าจอโทรศัพท์ของเรา กดที่คำว่า YouTube สีแดงๆพื้นหลังสีขาว มันจะมาเจออีกหน้าหนึ่ง ให้เรากดไปที่โปรไฟล์บนขวามือของไอ้โทรศัพท์เราอ่ะ มันจะมีข้อความให้เราเลือกหลายอย่าง เช่น ชื่อของเรา เปิดโหมดไม่ระบุตัวตน เพิ่มบัญชี ช่องของคุณ YouTube Studio เวลาที่ใช้ในการดู สมัคร YouTube Premium การซื้อ และการเป็นสมาชิก ข้อมูลของคุณใน YouTube การตั้งค่าความช่วยเหลือและความคิดเห็น เราก็กดที่ชื่อช่องบรรทัดแรก เราจะเจอช่องที่เราสร้างใหม่ทันที เราก็สามารถลงรูปภาพหรือภาพวิดีโอของเราได้ เรามาดูคลิปทบทวนอีกรอบหนึ่งนะ ไปที่ Chrome หรือ Google Chrome แล้วเราก็พิมพ์ พิมพ์คำว่า Google Chrome G O O G L E Google Google dot com มาถึงตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ว่า สร้างช่อง Youtube เห็นไหม สร้าง มันมีมันออกมาแล้วตรงนี้เห็นไหม นี่นี่นี่มันออกมาตรงนี้เลย เราก็กดตรงสร้างช่อง Youtube นี่เลยนะ กดเข้าไปเลยอืม นี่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 เห็นไหมนี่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 อืม เนี่ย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  กดเข้าไปเลย ในเมื่อว่าเรากดเข้ามาแล้วตรงนี้เราก็เลื่อนมาดู สร้างช่องด้วยชื่อธุรกิจ อื่น สร้างช่องด้วยธุรกิจอื่นนี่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  เห็นไหมเนี่ย สร้างช่องด้วยชื่อธุรกิจอื่น แต่เราก็มากดตรงนี้ มาเลือกกดตรงนี้ นี่มาเลือกข้อสองนี่นี่ข้อสองเนี่ยครับ ไปที่รายการช่องของคุณ กดเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ แต่ของผมเนี่ยเคยสมัครแล้วมันจะออกมาแบบนี้ แต่ว่าท่านที่ยังไม่ได้สมัคร ไม่จะต้องใส่ อีเมลใส่ password ก่อน นะครับ ถ้าในกรณีที่ว่ามันขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ไม่เป็นไร ในกรณีที่ว่ามันไม่ขึ้นเราก็มากดตรงนี้ กดตรงไข่กบเนี่ยนี่นี่กดตรงไข่กบเนี่ยสร้างช่องเนี่ย คลิกตรงสร้างช่องเนี่ย ไหนสร้างช่องเนี่ยคลิกเข้าไปสร้างช่องของคุณ เนี่ยนี่นี่ นี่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 เห็นไหม กดตรงนี้ กดเข้าไปปุ๊บ เห็นไหม เวอร์ชันเดสก์ท็อปเนี่ยนี่ ไหนนี่นี่ เวอร์ชันเดสก์ท็อปเนี่ย นี่ก็มาคลิกตรงนี้เห็นไหมนี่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  ตรงนี้นี่เห็นไหมเนี่ยที่ชื่อเนี่ยเนี่ยเพิ่มชื่อช่องเนี่ย เอส ดับเบิลยู YouTube อ่านี่เป็นนี่เป็นอีกช่องหนึ่งนะหลังจากนั้นเราก็มาติ๊กตรงนี้ติ๊กตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้นี่นี่ติ๊กติ๊กเข้าไปเลยติ๊กปุ๊บ เห็นไหม แล้วก็จะมาเจอตรงนี้คำว่าสร้างเนี่ยนี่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  เราก็กดสร้างลงไปเลยมากดตรงนี้เลยกดตรงนี้นี่นี่กดเข้าไปเลย โปรไฟล์ กด โปรไฟล์เลย ก็มากดตรงนี้ นี่ ตั้งค่านี้ก็ได้เนี่ยเห็นไหม หมักใหม่เนี่ยมันจะมีรายละเอียด ชื่อช่องบรรทัดแรก นะครับ แล้วก็จะเจอว่าไอ้สร้างใหม่ แต่ของผมเนี่ย มันถูกสมัครแล้วว่าหนึ่งอีเมลสามารถสมัครได้ แค่สองช่องเท่านั้น ตรงนี้นี่เลือกตรงนี้ สร้างช่องของคุณ กดเข้าไปเลย เออ มันก็จะมาเจอช่องของเรานะครับ มาเจอช่องของเราตรงนี้ ตรงรูปโปรไฟล์นี้เราก็คลิกตรงรูปโปรไฟล์นี้ สามารถเอารูปมาใส่ตรงนี้ได้ แต่ผมสมัครแล้วมันจะเป็นแบบนี้ ยังไงลองทำตามคลิปดู ไม่เข้าใจสอบถามใต้คลิปได้ครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้กำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ